สวัสดีค่ะพี่น้องเช้าวันนี้วันต่อวันด้วยพระคำของพระเจ้า เช้านี้เราจะศึกษาจากพระเจ้าของพระเจ้าในอพยพบทที่ 12 ข้อที่ 11 ถึง 13 นะคะพระเจ้าของพระเจ้าได้กล่าวไว้ว่า เจ้าจงเลี้ยงกันดังนี้คือให้คาดเอวสวมรองเท้าและถือไม้เท้าไว้ในมือและรีบกินโดยเร็วการเลี้ยงนี้เป็นปัสกาแปลว่าการผ่านเว้น ของพระยาเวห์เพราะในคืนวันนั้นเราจะผ่านไปในแผ่นดินอียิปต์และเราจะประหารลูกหัวปีทั้งหมดในแผ่นดินอียิปต์ทั้งของมนุษย์และของสัตว์ และเราจะพิพากษาลงโทษพระทั้งหมดของอียิปต์เราคือพระยาเวห์แต่เลือดตามบ้านที่เจ้าทั้งหลาย อยู่นั้นจะเป็นหมายสำคัญสำหรับพวกเจ้าเมื่อเราเห็นเลือดนั้นเราจะผ่านเว้นพวกเจ้าไป จะไม่มีภัยพิบัติเกิดแก่พวกเจ้าขณะที่เราโจมตีแผ่นดินอียิปต์นะคะ เช้านี้หัวข้อบอกว่าแกะแห่งปัสกานะคะหลังจากที่ <coughs> พระเจ้าได้ ทำการของพระองค์ เหนือคนอียิปต์โดยการให้เกิดภัยพิบัติเกิดขึ้นผ่านไปแล้ว9ประการแล้วมาถึงภัยพิบัติประการที่10นะเป็นเรื่องของมรณกรรมของบุตรหัวปีนะคะ ซึ่งในที่นี้พระเจ้าได้บอกว่า ก่อนที่ เขาจะเอาคนอียิปต์เอาคนอิสราเอลออกจากแผ่นดินอียิปต์เนี่ยพระเจ้าได้ให้หมายสำคัญบอกว่าให้เอาเลือดทาที่วงกบประตูแล้วเมื่อพระเจ้าเสด็จผ่าน ทูตของพระเจ้าเสด็จผ่านเมื่อพระเจ้าเห็นเลือดที่วงกบประตูพระเจ้าจะรู้ว่าอ๋อนี่เป็นบ้านของคนอิสราเอลคนในบ้านจะไม่สูญเสียแห่งชีวิตนะ คำว่าปัสกาในภาษาอังกฤษคือคำว่า Passover ซึ่งแปลว่าล่วงพ้นหรือผ่านพ้นนะคะเทศกาลปัสกาเนี่ยเป็นหนึ่งใน7เทศกาลของประจำปีของคนยิวที่สำคัญ และถือว่าเทศกาลที่สำคัญอีกเทศกาลหนึ่ง ซึ่งเทศกาลนี้คนยิวจะมาชุมนุมกันนะคะเลี้ยงอาหารกินแกะย่างทั้งตัวกินผักที่มีรสขมนะคะที่เขากระทำเช่นนี้ก็เพื่อเป็นการระลึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณช่วงเวลานั้นที่พระเจ้านำเขาออกจากแผ่นดินอียิปต์ที่โมเสสนำคนยิวออกจากการเป็นทาสที่เป็นอียิปต์ไปสู่ดินแดนแห่งพันธสัญญาที่พระเจ้าทรงประทานให้นะคะในการเฉลิมฉลองเนี่ยก็จะมีการ ระลึกถึงสลับเหตุการณ์ช่วงนั้นนะคะ แน่นอนชาวยิวในเวลานั้นคุ้นเคยกับ ผู้เผยพระวจนะเป็นอย่างดีซึ่งในการที่เขาเอาแกะมาย่างเนี่ยเขาก็คุ้นเคยกันในเรื่องของการเหมือนเอาแกะไปสู่เครื่องประหารนะเป็นเรื่องของการเอาแกะไปถวายเป็นเครื่องบูชาแด่พระเจ้านั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อมาถึงในสมัยของพระเยซูคริสต์ คำว่าปัสกาหรือเทศกาลปัสกาในความหมายใหม่ในพันธสัญญาใหม่ก็คือการเล็งถึงพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงเป็นอะไรคะ แกะแห่งปัสกา ที่พระองค์ทรงเป็นลูกแกะของพระเจ้าที่ถูกตรึงบนไม้กางเขนและโลหิตของพระเยซูคริสต์ที่หลั่งบนไม้กางเขนก็เพื่อทำไมคะลบล้างบาปผิดของมนุษย์นั่นเองนะคะหลังจากที่พระเยซูคริสต์ทรงถูกตรึงบนไม้กางเขนแล้วพี่น้อง เราจะไม่มีการฆ่าสัตว์เราจะไม่มีการถวายสัตว์บูชาเพื่อลบบาปของเราอีกต่อไป เพราะว่าในสมัยก่อน ในสมัยพันธสัญญาเดิมเราถูกแยกออกจากพระเจ้า นะ เราทำให้เราถูกแยกออกจากพระเจ้าเพราะว่าความบาปเพราะฉะนั้นการที่เราจะกลับคืนดีกับพระเจ้าตัวกลางก็คือการที่มีปุโรหิตนำเครื่องบูชาของเราไปถวายแด่พระเจ้าเพื่อลบบาปผิดของเรานะคะ แล้วก็มีการเตรียมสัตว์ต่างๆเพื่อถวายแด่บูชาแต่ว่าเมื่อเราอยู่ในยุคของพระคุณหรือยุคของพระเยซูคริสต์พระเจ้าได้ทรงเตรียมหนทางไว้ให้กับเรานั่นคือประทานพระเยซูคริสต์ทรงมาเป็นแกะแห่งปัสกาก็คือทรงมาเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตถวายแด่พระเจ้าโดยการที่พระองค์ยอมสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน เพื่อลบบาปของเรานะได้ในการ <coughs> สิ้นพระชนม์หรือการตายบนไม้กางเขนของพระเยซูคริสต์ครั้งนี้เป็นการตายที่สมบูรณ์แบบแล้วพี่น้อง เราไม่จำเป็นจะต้องถวายเครื่องบูชาเหล่านั้นอีกและการที่พระเยซูคริสต์ทรงตายและทรงเป็นขึ้นมาจากความตายหลังจากนั้น3วัน เป็นการแสดงเห็นว่าพระเยซูคริสต์หรือพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ทรงพระชนอยู่นะเป็นพระเจ้าที่พระองค์ทรงจัดเตรียมเป็นพระเจ้าที่ทรงประทานชีวิตให้กับเราโดยการที่ทรงประทานพระเยซูคริสต์ มาบังเกิดแล้วก็ตายเพื่อเราทั้งหลายนะคะ ในพระธรรม1เปโตรบทที่1ข้อ18ถึง21ได้บอกว่าพวกท่านรู้แล้วว่าพวกท่านรับการไถ่ออกจากการดำเนินชีวิตที่ไร้สาระซึ่งตกทอดมาจากบรรพบุรุษของพวกท่าน ไม่ใช่ไถ่ด้วยสิ่งที่เสื่อมสลายด้วยเงินหรือทอง แต่ด้วยพระโลหิตล้ำค่าของพระคริสต์ ดังเลือดลูกแกะที่ไร้ตำหนิและไร้ด่างพร้อยพระคริสต์ทรงถูกกำหนดไว้ก่อนทรงสร้างโลกแต่ทรงปรากฏพระองค์ในวาระสุดท้ายเพื่อพวกท่านโดยทางพระองค์เพราะท่านจึงวางใจในพระเจ้าผู้ทรงให้พระคริสต์เป็นขึ้นมาจากความตายและประทานพระสิริแก่พระองค์เพื่อให้ความเชื่อและความหวังของพวกท่านอยู่ในพระเจ้า <coughs> ขอบคุณพระเจ้าที่พระเยซูคริสต์ พระองค์ทรงเป็นแกะแห่งปัสกาเพื่อ ถวายเป็นเครื่องบูชาแด่พระเจ้าเพื่อเรานะเพื่อที่เราเองทั้งหลาย คนที่เชื่อและวางใจในพระเจ้า เราเองได้รับความรอดโดยผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเป็นแกะแห่งปัสกาเพื่อเราทั้งหลาย และทุกครั้งที่เราเข้าสู่ พิธีมหาสนิท เราก็จะคิดถึงความรักของพระเจ้าที่พระองค์ทรงประทานให้กับเราเลือด น้ำองุ่นที่เราดื่มเข้าไปเล็งถึงเลือด ของพระเยซูคริสต์ที่หลั่งบนไม้กางเขนขนมปังเล็งถึงพระกายของพระเยซูคริสต์ ที่ยอมทุกข์ทรมานเพื่อเราทั้งหลายเพราะฉะนั้นทุกครั้งหรือว่าทุกๆครั้งให้เราได้สำนึกถึงพระคุณและความรักของพระเจ้าที่พระเยซูคริสต์ทรงยอมเป็นลูกแกะแห่งปัสกาเพื่อเราทั้งหลายให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับความรักของพระเจ้า ที่ทรงประทานให้เราผ่านทางพระเยซูคริสต์ ถึงแม้ว่า เราเองทั้งหลาย จะ ตกอยู่ในความผิดบาป เราเองจะมีความอ่อนแอในหลายด้านก็ตามแต่เรารู้ว่า โดยพระเจ้าพระเจ้าทรงอยู่ด้วยกับเราและพระเจ้าเป็นผู้ประทานความหวังใจกับเราทั้งหลายและการสิ้นพระชนของพระเยซูคริสต์บนไม้กางเขนและการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูคริสต์บนไม้กางเขนเป็นความหวังใจแก่เราทั้งหลายที่เราเองจะเชื่อและวางใจในพระสัญญาของพระองค์และเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระคุณและความรักของพระเจ้าในทุกๆวันที่มาถึงเราเราอธิษฐานขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ